นี่เป็นบรรยากาศอีกมื้อนึงนะจ้า ที่มาซอยกันที่สีเขา
ลาบอย่างนะ
ลาบแซ่บๆลาบต้มหนังต้มหยังดีๆค่ะ
บ่ลาบปลานะครับ
ส้มตำมาอีกแล้ว นั่งพี่แบบนั่งไป ไปพี่แบบนั่งเพชร
กินบ้านยายบ้านก็ได้เหรอ มองเดียวกันนะ ยายอ่อนก็มองเดียวนะ
ไปสั้นไปส่งไปรับบ่ได้ เขามาแต่โรงเรียนไปส่งไปโรงเรียน เรื่องจะตกแล้ว
จริงลงกลาง แล้วก็ไปยังครับ
เอา
บ้านกินอิ่มแล้วอันแนวเดียวมันมีแต่หนังของจุพูดอยู่
มาเด้อจ้า
SawEsanBanthung
กินส้มตำเลยพี่ป้อค่ะพี่ป้อกินทอดเป็ด ปิ้งเป็ดทอดเป็ดเผาเป็ดจ้า
จำปี้มันนั่น
มาขึ้นมามาเนี่ยตาขึ้นมา